พญาเต่ามาแล้วค่ะ สิได้ไปวัดป่าบ้านมืดหรือว่าวัดภูเททอง ก็สิได้ออกไปแล้วก็สิได้เอาเพิ่นเข้ามา แล้ววันที่ 9 ปู่ว่าเอาไปส่ง เอามาคืนหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นอาจสิมาสักการะบูชาเนาะค่ะ สถานที่ ก็สิได้ถามปู่เบิ่งอีกล่ะค่ะ ว่าสิได้เตรียมหยังแด่เนาะ หาได้จุดธูปให้เป็นรายวันมื้อนี้ก็บ่แน่ค่ะ ก็จั่งใดก็เดี๋ยวรอติดตามเด้อค่ะเด้อ จักหน่อยก็ออกไปค่ะ สิได้ไปเห็นเต่าย่างอีกมื้อนี้
เออ นะ แต่งขันนิมนต์ปู่ชีปะขาว ปู่ตา ปู่คุ้ม ปู่บุญคุ้ม เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าช่อง สักการะบูชาเทพไทยเทวา เออ มื้อนี้เป็นมื้อขันวันดี วันนี้เป็นวันที่ 8 ก.ย. 2565 ใช่ไหม
ครับผม
มื้อนี้ให้ไปฮับองค์ปู่พญาเต่า เออ มาถึงหอปู่ชีปะขาวเลขที่ 998 เด้อ
จ้าปู่
เออ มื้อนี้ก็ต้องไป คือร่างหลาว่าไปบ่พอไป คันตัวบ่ไปก็แล้วก็ยังว่าทางเราเด้อ ว่าคือเปิด ว่าคือเปิด แต่ว่าเอาไว้นี่โดนได้บ่พอ ตัวเลขออกไม่ได้ เอาไว้ฮอดมื้อใดพอ ฮอดวันที่ 9 กลับไปนะ
ครับผม
วันที่ 8 มา วันที่ 9 กลับเนาะ
ครับ
8 มา 9 กลับเนาะ เออ วันที่ 9 กลับไปกลับพุ้นน่ะ มาคืนเดียว มาคืนเดียว มาคารวะหอปู่ชีปะขาวเลขที่ 998 แค่นั้น เออ มาชมเบิ่งบารมีคือๆ ดอก ว่ากันปู่เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ เออ ปู่เฒ่าก็อยากเห็น เออ อยากเห็นหอเห็นโฮงหม่องใดเฮ็ดหม่องใดสร้างว่าซั่น ที่วัดปู่เททองก็ไปเห็นแล้ว บาดนี้อยากเห็นหอปู่ชีปะขาวเลขที่ 998 อยู่ตรงไหนเนาะ ผัดว่านะ เออ มื้อนี้ล่ะ มื้อสิเห็นนั่นน่ะ เออ ไปฮับมาแล้วจั่งมันสิดีใจเนาะ เออ ฮู้จักบ่ ให้เพิ่นย่างมาไม่ใช่ ให้ขี่เกวียนมาก็บ่มี พอโทรไปแล้ว เกวียนก็ไม่ว่าง เครื่องบินก็ไม่ว่าง
จ้าปู่
ก็เลยได้บักเบนไปคือเก่า เออ เอารถบักเบนนะ
เอารถบักเบน
เออ มันจะสมศักดิ์ศรีสมเกียรติสมหน้าสมตา ขององค์ปู่พญาเต่าเนาะ
ครับปู่
เออ เอาไปฮับเพิ่น ไปคือจั่งใดพออุ้มขึ้นรถติดกะบ่รัก ก็แต่งขันห้าเขาก็นั่นล่ะ ก็สิไปถึงมากก็แต่งขันห้าซะก่อน บ่แม่นว่าสิโอ้โหจมขึ้นแล้วนะ แต่งขันห้าอัญเชิญ องค์อัญเชิญองค์ปู่ องค์ปู่เฒ่า องค์ปู่ใหญ่ ขึ้นรถหน่อย ก็ว่าจั่งซี้ตั๊ว แม่นบ่ เอามาแล้วก็มาวางไว้แล้วก็แต่งขันห้าอีกเด้อ
ครับปู่
มาฮอดแล้วก็ได้แต่งคือเก่า พอเอาขึ้นมาหอได้บ่ พอหอปู่ชีปะขาวเอาขึ้นมาได้เด้อ เอาขึ้นมาคารวะทั้งนี้นำเด้อ
ครับ
จ้าปู่
เอาพญาเต่าขึ้นมาทางบนหอนะ
ครับ
ปกติเพิ่นบ่ให้ขึ้นนะ แต่องค์ปู่ เพิ่นเป็นปู่แม่นบ่ขึ้นได้จั่งใด
แม่น
ครับ
บ่มันเต่าธรรมดาเนาะ
จ้า
บ่มันเว้าเล่นๆ เว้าอีหลีนะ
จ้าปู่
เอาขึ้นมาเทิงหอเทิงโฮงปู่ชีปะขาวได้ เพิ่นอนุญาต จะไม่อนุญาตได้ยังไง ปู่เฒ่าคักๆ เนาะ
ครับปู่
ว่าอนุญาตจั่งใด มานำกันไปนำกัน ไปไหนไปด้วยว่าซั่น เสริมสร้างบารมีไปนำกัน ถามว่าแม่ครูสิสร้างแล้วบ่ ท้าวกุเวร มันคาฟ้าบ่ มันคาฟ้าบ่ เป็นหยังคือบ่แล้ว เพิ่นก็สิให้สร้างเดี๋ยวนี้แหล้ว ให้สร้างเร็วๆ นี้พร้อมแล้วยืมเด้อ ถ้าเบิ่งว่ามันสิสำเร็จเสร็จสิ้นบ่ สิสำเร็จเสร็จสิ้นเร็วๆ นี้ล่ะ เฮ็ดจั่งใดก็ได้สร้าง เฮ็ดจั่งใดก็ได้สร้าง เพราะบุญบารมีของอีนางหล้ามี ได้เฮ็ดได้สร้างเร็วเด้อ คันเฮาบ่มีบุญบารมีสร้างก็สร้างไปไม่ได้ แล้วก็ไม่สำเร็จ อันนี้ถือว่าเอาชนะมารได้หลายขั้นตอนแล้วนะ ชนะมาหลายแล้ว ท้าวกุเวรก็คือได้สร้าง ท้าวเวสสุวรรณก็ได้สร้างเนาะลูกเนาะ
จ้าปู่
สิได้สร้างเร็วๆ นี้ล่ะ อ้าว ไปวัดไปวา ไปอัญเชิญเพิ่นมา จั่งมาคุยกันเด้อ
จ้าปู่
ว่ายังไง เอ๊ะ คือฝากอีนางแตงโมลูกโตเบ้อเร่อมาบ่ ผู้ละ 5 ผู้ละ 10 บ่ หลายผู้หลายคนเนาะ หลายชื่อเสียงเรียงนาม นางดวงตานี่ ชื่อว่าดวงตานี่ สอนุเดช พร้อมกับสุมาลีสะเหลา นางวาสนา นายคิดสนุก นอสอทับ แม่สมบูรณ์ ว่าซั่น หลายผู้หลายคน หลายชื่อเสียงเรียงนาม นำปัจจุปัจจัยมาร่วมสร้าง ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน อายุ วรรณะ สุขะ พละ เจริญเจริญนะลูกนะ เฮงๆ แล้วก็รวยๆ ของใครอีก อันนี้อีนางก้านเพชรก้านพลอย สะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆ วิพอไปตลอด แต่ว่ามื้อนี้น่ะ ของผู้ใดได้ง่ายทองมือเหมือนเดิม ใช่ไหม
ค่ะ
ห้อยแขนกันไป อีพ่อสะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ เฮ็ดจั่งใดก็ได้เนาะ อีนางก้านเพชรเฮ็ดจั่งใดก็ได้ พอมื้อนี้เฮ็ดจั่งใดสิได้อีกว่าซั่น มื้อนี้ให้สังเกตหยังพ่อ ให้สังเกตหยัง อาหารรายวันใช่ไหม อาหารรายวันวันนี้จะสังเกตตรงไหนรู้ไหมยืม
ตรงไหนครับ
สังเกตหม่องรถสิไปนี่ล่ะ รถสิไปนี่ล่ะ เนาะ รถสิไปเร็วๆ นี่ เอารถคันไหนออกก่อน เอารถยืมออกก่อนก็ได้เนาะ
ครับผม
บ่เป็นหยัง รถยืมไปก่อนเด้อ
ครับ
ต่างๆ กันไปเนาะ
ครับปู่
เอารถยืมไปก่อนเด้อ ช่วงเช้าๆ ช่วงเช้านี่รถยืมออกหน้าละ ก็สิให้ออกหน้าเป็นหยังฮู้จักบ่ หามันมีหนามมีขี้ตม ยืมก็ต้องลุยก่อน รถพ่อจะเปื้อน
ครับ
เข้าใจ โอเค โอ้ย พ่อคือฉลาดเนาะ ว่าซั่น บ่แม่นแนวอื่นนะ เหยียบหนามก็ต้องเหยียบก่อน มันบ่ลืม
ครับปู่
เหยียบขี้ก็เหยียบก่อน
ครับ
บ่แม่นธรรมดาเด้ เหยียบขี้ตมน่ะ
เหยียบขี้ตม
บ่แม่นธรรมดา เพราะฉะนั้นช่วงเช้าต้องให้ยืมออกก่อนนะ
ครับปู่
โอเคเนาะ
ครับปู่
แล้วเฮ็ดจังไดบักเบิ่ง เฮ็ดจังไดล่ะพ่อ ผัดถือว่าได้เนาะ
ครับ
จ้าปู่
บักเบิ่งออกตอนใดพ่อ ก็คือกลางๆ นั่นล่ะ
คือกลางๆ จ้าปู่
คือกลางๆ นั่นล่ะ แต่ว่าของยืมต้องออกก่อน ของบักเขือเอกออกนำก้น
ครับ
ออกนำก้น
เพราะว่าแห่เปิดขบวนไปเนาะ
ครับปู่
มันจะถือได้ได้ ข้าเจ้าสั่งบ่ได้เนาะ
ครับปู่
เขาใครอีกหมดยัง
เอฟซีลูกกับปู่กับเสือเอก
เอฟซีมาแล้ว เอฟซีฝากทางช่องอีนางกองก่อยก็บอกเสียเอกมาหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรื่องนั้น อีพ่อได้กินข้าวแลงนอนรู้ ได้ค่าผัดผักบุ้งรู้
จ้า
ได้ค่าก้อยบักหอยไข่มดแดงรู้ ได้ค่าอ่อมบักหอยรู้ว่าค่ะ ผู้ละ 5 ละ 10 ผู้ละ 5 ละ 10 มาลูกเนาะ
จ้าปู่
5 กับ 10 เนี่ยนะยืม
5 กับ 10
เฮ็ดจังไดก็ได้เฮ็ดได้สร้างนะ บ่แม่นว่าทานหน่อย 5 บาท 10 บาทบ่ได้นะ สะสมไปเรื่อยๆ มันก็ได้เรื่อยๆ เด้อลูกเด้อ
ครับปู่
เฮ็ดบุญสร้างบุญสร้างกุศลมันได้เรื่อยๆ เฮาเฮ็ดไปบ่สูญหายไปไส อยู่นี่แหละ เขียนไว้ เพิ่นจารึกไว้หมด ผู้ใดเฮ็ด ผู้ใดบ่เฮ็ด ฮู้จักหมด มันอยู่ที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างเอาเด้อยืมเด้อ
ครับปู่
มันจั่งสิได้ 5 กับ 10 สะสมสร้างไปเรื่อยๆ ก็สิมีเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเด้อลูกเด้อ บ่เป็นหยัง ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา กิจการงาน ขอให้เจริญก้าวหน้า สู่ผู้สู่คนร่ำรวยเด้อลูกเด้อ
สาธุ สาธุ สาธุ